สวัสดีครับผมกุลครับจาก UD Asset วันนี้นะครับผมจะมานำเสนออพาร์ตเมนต์สวยๆนะครับสไตล์รีสอร์ทในย่านรังสิตลำลูกกากันนะครับ อพาร์ตเมนต์หลังนี้นะครับจะเหมาะสำหรับนักลงทุนนะครับที่อยากทำอพาร์ตเมนต์หรือโรงแรมนะครับ โดยตำแหน่งของอพาร์ตเมนต์นี้นะครับจะอยู่ที่ตำบลลาดสวายนะครับอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี โดยจะอยู่บริเวณคลอง4นะครับ สามารถเข้าออกได้สะดวกนะครับ ทั้งจากทางลำลูกกานะครับ แล้วก็เข้าจากทางเส้นธัญญะก็ได้นะครับ ทำให้การเดินทางจากตำแหน่งของอพาร์ตเมนต์นี้นะครับ ไปยังสถานที่ต่างๆนะครับ สามารถไปได้หลายทางนะครับ ไม่ว่าจะเข้าเมืองนะครับ หรือออกต่างจังหวัด อีกทั้งยังอยู่ใกล้กับสถานที่สำคัญสำคัญนะครับ อย่างเช่นสวนสนุกดรีมเวิลด์นะครับ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต แมคโครรังสิต เซียร์รังสิต มหาวิทยาลัยรังสิต และก็มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะครับ แล้วก็ยังใกล้กับแหล่งชุมชนนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นตำแหน่งทำเลที่ดีมากๆเลย ต่อมานะครับเรามาดูรายละเอียดของตัวอพาร์ตเมนต์นี้กันเลย อพาร์ตเมนต์นี้นะครับจะตั้งอยู่บนเนื้อที่ขนาด 300 ตารางวานะครับ โดยทางเจ้าของนะครับทำเป็นอพาร์ตเมนต์สไตล์รีสอร์ทนะครับ โดยจะมีอาคารที่เป็นในส่วนของตัวห้องเช่านะครับ ซึ่งเป็นอาคาร 4 ชั้นนะครับ มีจำนวนห้องทั้งหมดอยู่ที่ 36 ห้อง สามารถเปิดให้เช่าได้ทั้งแบบรายวันและก็รายเดือนนะครับ อีกทั้งยังมีห้องแม่บ้าน ห้องเก็บของ แล้วก็อาคารสำนักงานให้เช่าอีก 3 อาคารนะครับ ซึ่งสามารถให้ร้านค้านะครับ หรือบริษัทต่างๆเนี่ยมาเช่าทำสำนักงานได้นะครับ อีกทั้งยังมีการทำชั้นลอยสำหรับนั่งชมวิวบรรยากาศรอบๆได้ด้วยนะครับผม โดยอพาร์ตเมนต์หลังนี้นะครับจะเสนอขายอยู่ที่ 30 ล้านบาทนะครับ บนเนื้อที่ 300 ตารางวา ซึ่งถือว่าน่าสนใจเลยนะครับสำหรับทรัพย์สินที่สามารถสร้างรายได้ให้เราได้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่มีแผนลงทุนอพาร์ตเมนต์ในย่านนี้อยู่แล้วนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ หรือลูกค้าท่านใดนะครับ อยากจะเข้าชมทรัพย์นะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ